เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบสอง A mass M of three point zero kilograms is released from rest on a surface to form a quarter circle with a radius of zero point eight meters. When it reaches the bottom of the circular portion, the track is horizontal for distance d of one point two meters. All surfaces are smooth and frictionless. Determine the speed of the mass when it reaches the end of the horizontal section of the track. ข้อ A สอง เมตรต่อวินาที ข้อ B สี่ เมตรต่อวินาที ข้อ C หก เมตรต่อวินาที ข้อ D สิบสอง เมตรต่อวินาที และข้อ E สิบหก เมตรต่อวินาที โจทย์ข้อนี้ก็จะให้ไดอะแกรมมานะครับ ก็คือเป็นภาพของ track ที่วัตถุ จะทำการผ่าน โจทย์ให้มาอย่างแรกว่า a mass of mass M of three point zero kilogram เขาบอกว่าเขาให้วัตถุมา เขาบอกว่าวัตถุมีมวลอยู่ สาม กิโลกรัม is released from rest ก็คือเริ่มต้นด้วยความเร็วศูนย์ on a surface the form of a quarter circle with radius with radius of zero point eight meters ก็คือตกลงไปยังพื้นผิวของ track หรือลู่วิ่งที่เป็น หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมที่มีรัศมี ศูนย์จุดแปด ก็คือเขาบอกว่าตรงเนี้ยเนี่ย track ตรงเนี้ยครับ ตรงที่ไฮไลท์เนี่ย มีรัศมีเป็น ศูนย์จุดแปด When it reaches the bottom of the circular portion เมื่อมันถึงอยู่ตรงจุดต่ำสุดของลู่วิ่งวงกลมนะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเอง The track is horizontal for distance d of one point two meters ก็คือตัว track เนี่ย horizontal ก็คือเอ่อเป็นแนวราบนะฮะ ไม่มีโค้งไม่มีอะไร for distance of one point two meters ก็คือผมจะให้เป็นสีเขียวนี่นั่น ตรงสีเขียวเนี่ย เขาบอกว่าเป็นแนวราบที่มีระยะทางเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรนะ All surface are smooth and frictionless อันนี้เขาให้มาสำคัญมากนะครับ จำได้ไหมครับ เขาบอกว่าถ้า smooth and frictionless หมายความว่าอะไร หมายความว่ามัน frictionless หรือว่าไม่มีแรงเสียดทานนั่นเอง ถ้าเขาบอกแค่ smooth อย่างเดียวก็ความหมายเดียวกันนะฮะ เขาจะบางครั้งเขาอาจจะไม่บอก frictionless มาด้วยก็ได้ Determine the speed of the mass คือข้อนี้เขาให้หาความเร็วของ mass นะฮะ ของวัตถุ when it reaches the end of the horizontal section of the track เมื่อมันอยู่ตรงจุดสุดท้ายของ horizontal section ก็คือจุดสุดท้ายของ horizontal section ก็คือจุดนี้หลังจาก หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้ให้ยาวๆหน่อย แต่เขาก็บอกข้อมูลมา แล้วเขาก็ให้กราฟมา ก็คือ ข้อนี้ถ้าดูเขาเอาข้อมูลมาใส่ในภาพแล้วก็ลองคำนวณเอา เขาบอกว่า mass เท่าไหร่นะครับสามกิโลกรัมนะ เขามีบอกอะไรเราอีก เขาบอกว่ารัศมี ศูนย์จุดแปด เราใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ระยะทางในแนวราบ หนึ่งจุดสอง เมตร เราก็ใส่ไปแล้วเขาหาถามหา v เท่าเท่าไหร่นะครับ ณ จุดนี้เรารู้ได้ว่า speed เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่ามันเริ่มจากศูนย์เนาะ ข้อนี้ครับ เป็นข้อเกี่ยวกับพลังงานเนาะ เพราะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย จะเท่ากับพลังงานตรงนี้ กฎอนุรักษ์พลังงานนะฮะ ก็คือตัว E ทั้งหมดตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ E ตัวเดียวกันตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย พอมาดูแล้ว เราจะรู้ได้ว่าเขาบอกรัศมี ศูนย์จุดแปด เมตร แปลว่าวัตถุเนี่ยครับ แปลว่าวัตถุเนี่ยอยู่สูง ศูนย์จุดแปด เมตรเนาะ มองออกกันไหมครับ เพราะว่าถ้ามองรัศมีมาลากรัศมีตรงนี้ก็จะเป็นรัศมีของวงกลมเหมือนกันเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดแปด เมตรนั่นเอง เอาล่ะครับ พลังงานเราได้มาสองจุดแล้ว เรารู้ว่าพลังงาน E ตัวนี้ครับ เรียกว่า อี หนึ่ง แล้วกันเนาะ อี หนึ่ง กับ อี สอง เรารู้ว่า อี หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ อี สอง จากกฎอนุรักษ์พลังงานเนาะ ส่วน อี หนึ่ง ถ้าเป็นข้อที่ใช้ความสูงแล้วก็ใช้ความเร็วนะฮะ ข้อนี้ส่วนใหญ่ส่วนมากเลยก็จะมีแค่สองพลังงานที่เกี่ยวข้อง คือพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์ แล้วก็ E K E ณจุดที่หนึ่งจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ กับพลังงานจลน์ณจุดที่สองนะครับ เราลองแทนค่าลงมาแล้วนะครับ จะได้ว่า E G P E ตัวที่หนึ่งเท่ากับ M G H ใช่ไหมครับ ก็คือ M G คูณกับ H บวกกับหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสองนี่คือณจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็เทียบกับจุดที่สองก็คือสูตรเดียวกันแหละ ก็คือ M G H บวกกับ หนึ่งส่วนสอง M V กำลังสอง พอเรามาเทียบกันสองจุดนี้แล้วนะครับ เรา จะได้ว่า M G H ที่จุดที่หนึ่ง ขอผมขออนุญาตเขียนสูตรใหม่นะฮะ M G H บวกหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสองเท่ากับ นะครับเราจะได้ว่า M G H ครับ มวลนี่คือเหมือนกันก็คือสามกิโลกรัมเนาะ แต่ว่าถ้าในข้อนี้ใครมองออกก็คือตัดกันได้เลย คือไม่ต้องใช้ก็ได้ เขาดึง M ทั้งสองข้างออกมา ส่วน G รู้ว่าสิบนะครับ H ที่เขาให้มาจุดแรกสำหรับจุด อี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปด เมตรเนาะ สิบ คูณกับ ศูนย์จุดแปด นะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสอง ณ จุดแรกเราให้ความเร็วเท่าไหร่นะ ไม่มีความเร็วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มถูกปล่อยออกมา คูณกับศูนย์ นะครับ ต่อที่จุดที่สองครับ เขาบอกว่าตรงนี้สูง ศูนย์จุดแปด เมตรใช่ไหม ตรงนี้สูงเท่าไหร่ ถ้าเป็นเส้นเนี่ยครับ ตรงแนวราบเนี่ย จุด อี สอง ใช่ไหม ไม่มีความสูงนะครับ ก็คือศูนย์ บวกกับหนึ่งส่วนสองกับ v กำลังสองครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ความเร็วนะ เราจะหาความเร็วตรงนี้ ก็จะได้ว่า ศูนย์จุดแปด แปด บวกกับศูนย์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง v กำลังสอง ก็จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับสิบหกนะครับ เอาย้ายแปดขึ้นมาตรงนี้ จะได้ว่า v เท่ากับสี่ ข้อนี้ตอบสี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อ B ข้อนี้โจทย์ จะให้ยาวมากเลย แล้วก็ให้รูปภาพมาชวนงงมากเลย เพราะว่าอยู่ดีมีเป็น track วงกลมด้วย แล้วก็เป็น track แนวราบด้วย ซึ่งเขาจะให้เทียบความเร็วระหว่างจุดสองจุด เขาถามว่ามันเร็วมันผ่าน ไอ้ track นี้แล้วแล้วมันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะจุดปลาย ก็คือ ก็ต้องเทียบพลังงาน เพื่อที่จะรู้ว่า พลังงานที่มันเริ่มจากด้านบนเนี่ยแล้วมันตกมาข้างล่างความเร็วมันจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ข้อนี้ถ้าคิดดูแล้วมันจะคล้ายๆกับเวลาปล่อย ปล่อย วัตถุลงมาจากหุบเขาอะครับ แล้วเขาถามว่าความเร็วก่อนตกเท่าไหร่ จะเป็นข้อที่สามารถใช้ทั้ง พลังงานได้ แล้วก็สามารถใช้ ใช้ force ได้ด้วย แต่ถ้า force ในข้อนี้ก็จะ ค่อนข้างงงครับ ใช้พวก acceleration หรือว่าอะไรประมาณนี้ ดังนั้นข้อนี้เทียบพลังงานจะง่ายที่สุดครับ เทียบพลังงานณจุดเริ่มต้นกับจุดจบ จุดเริ่มต้นมีแค่พลังงาน ศักย์โน้มถ่วง เพราะว่า มันไม่มีความเร็วแล้วก็มีมีความสูงอยู่ ส่วนจุดปลายครับ อยู่ใน ความสูงไม่มีความสูง แต่ว่ามีความเร็วก็คือเทียบพลังงาน ศักย์กับพลังงานจลน์ได้เลย สำหรับใครที่มองออกนะครับสำหรับใครที่มองไม่ออก ก็ ก็แนะนำให้เขียนให้ครบ เผื่อว่าเราจะขาดหรือว่าขาดอะไรไปหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะมีแอบมีความสูงที่ ให้มานิดนึงหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าข้อนี้ใครมองออกก็ก็คือเป็นการเทียบพลังงานศักย์ณจุดหนึ่งกับพลังงานจลน์ณจุดที่สองนั่นเอง ข้อนี้ตอบ B ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม